Hello everyone, we are group four, and in this video we will be presenting a case of leptospirosis with acute kidney injury and septic shock. We hope you find our presentation informative and engaging. Let's begin.
ชายไทย อายุ สามสิบเก้า ปี เชื้อชาติไทย สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ สถานภาพสมรส อาชีพปลูกผักขาย Chief complaint รับ refer จากโรงพยาบาลชุมชนด้วยอาการหายใจเหนื่อยมาก หนึ่ง วันก่อนมาโรงพยาบาล Present illness สี่ วันก่อนมาโรงพยาบาลมีไข้หนาวสั่น ปวดศีรษะมาก ไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลชุมชน ได้รับยาปฏิชีวนะ อาการไม่ดีขึ้น มีไข้สูงตลอดเวลาและหายใจเหนื่อยมากขึ้น ถูกส่งต่อมารับการรักษาที่โรงพยาบาลนครนายก ได้รับการรักษาในหออายุรกรรมชาย อาการแรกรับผู้ป่วยรู้สึกตัวดี ตัวเหลืองตาเหลืองปัสสาวะออกน้อย Vital sign Body temp สี่สิบ องศา Respiratory rate สี่สิบสอง time per minute Pulse rate หนึ่งร้อยสี่สิบหก beat per minute บี พี หนึ่งร้อยสามสิบสอง แปดสิบเอ็ด มิลลิเมตรประหลอด ออกซิเจน sat เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์แพทย์ให้ on ศูนย์จุดเก้า normal saline หนึ่งพัน มิลลิลิตร ไอ วี rate แปดสิบ per hour ผู้ป่วยปฏิเสธการใส่ท่อเครื่องช่วยหายใจ การวินิจฉัยครั้งแรก sepsis การวินิจฉัยปัจจุบัน Leptospirosis with acute kidney injury with septic shock หอผู้ป่วยอายุรกรรมชาย ผู้ป่วยหายใจเหนื่อย Vital sign Body temp สามสิบเก้าจุดห้า องศา Respiratory rate สี่สิบสอง time per minute Pulse rate หนึ่งร้อยสี่สิบ beat per minute บี พี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แปดสิบห้า มิลลิเมตรประหลอด ออกซิเจน sat เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์หนึ่งชั่วโมงต่อมาหายใจเหนื่อยมากขึ้น Respiratory rate สี่สิบแปด time per minute Pulse rate หนึ่งร้อยห้าสิบ beat per minute บี พี หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แปดสิบสาม มิลลิเมตรประหลอด ออกซิเจน sat แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผู้ป่วยยินยอมใส่ท่อช่วยหายใจ แพทย์ใส่ อี ที ที with ventilator ย้าย เอ็ม ไอ ซี ยู เอ็ม ไอ ซี ยู ผู้ป่วยดิ้นมาก ไม่ทำตามคำสั่ง ไม่ลืมตา ตรวจพบเลือดออกใต้เยื่อบุขาว Subconjunctival hemorrhage ปลายมือปลายเท้าเย็น หายใจเหนื่อย ชีพจรเบาเร็ว
ปัจจัยเสี่ยงของโรคฉี่หนู ผู้ที่ทำงานในภาคเกษตร จากเคสนะคะ ผู้ป่วยทำอาชีพปลูกผักขาย Leptospirosis โรคที่สามารถถ่ายทอดจากสัตว์สู่คน โดยมีหนูเป็นพาหะนำเชื้อ Leptospira interrogans เป็นแบคทีเรียแกรมลบ เชื้อจะอยู่ในไตและถูกขับออกมากับปัสสาวะของหนูที่เป็นพาหะนำโรค โดยเชื้อจะเข้าสู่ผิวหนังตามบาดแผลรอยขีดข่วนหรือเข้าทางเยื่อบุจมูกปากตา ได้รับเชื้อเข้าสู่ทางด้านร่างกาย เข้าสู่กระแสเลือด ระยะฟักตัวนะคะ ประมาณ สี่ถึงสิบเก้า วัน เฉลี่ยประมาณ สิบ วัน หรืออาจเร็วภายใน สอง วัน หรือนานถึง ยี่สิบหก วัน จากเคสตรวจ Leptospira ไอ จี เอ็ม ได้ผลตรวจมาเป็น positive ค่ะ เชื้อมีการสร้าง glycolipoprotein toxin ทำให้เกิดการกระตุ้นการอักเสบของหลอดเลือดและหลอดเลือดฝอยอย่างรุนแรง กลุ่มอาการเซอร์ กลุ่มอาการตอบสนองต่อการอักเสบเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายกำลังเผชิญกับภาวะวิกฤต และอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง เช่น ภาวะช็อกจากการติดเชื้อ ประกอบด้วย temperature heart rate respiratory rate white blood cell มีอาการมากกว่าหรือเท่ากับ สอง ข้อ มีการอักเสบในร่างกาย ทำให้มีการทำลายของ endothelial cell ทำให้ความแข็งแรงลดลง ทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือด กระจายไปยังอวัยวะต่างๆของร่างกาย
ปอด Pulmonary hemorrhage เลือดออกในถุงลมปอด เกิดจากการทำลายของ endothelial cell ของหลอดเลือดฝอยในปอดโดยเลปโตสไปราทำให้เกิดการรั่วของผนังหลอดเลือด นำไปสู่การรั่วของเม็ดเลือดแดง และพลาสมาเข้าไปในถุงลม ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนก๊าซลดลง หายใจลำบาก ภาวะหายใจล้มเหลว อาจมีลักษณะ acute respiratory distress syndrome ค่ะ จากการรั่วของเม็ดเลือดแดงและพลาสมาเข้าไปในถุงลมนะคะ จึงเข้าสู่ข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลที่ หนึ่ง ค่ะ มีภาวะพร่องออกซิเจนเนื่องจากการแลกเปลี่ยนก๊าซไม่มีประสิทธิภาพ ข้อมูลสนับสนุนนะคะ Subjective มีอาการหายใจเหนื่อยมาก หนึ่ง วันก่อนมาโรงพยาบาล Objective Respiratory rate สี่สิบสอง beat per min Oxygen sat เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในหอผู้ป่วยอายุรกรรมชาย Respiratory rate สี่สิบแปด beat per min Oxygen sat แปดสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งชั่วโมงต่อมา มีอาการหายใจเร็ว เหนื่อยหอบ ปลายมือปลายเท้าเย็นซีด ผล chest X-ray พบ pulmonary infiltration ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ serum lactate วันที่ สิบสอง เดือน สาม ปี หกแปด สี่จุดเก้า มิลลิโมล per ลิตร เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา hematocrit สามสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์วันที่ สิบห้า เดือน สาม ปี หกแปด เป้าหมายทางการพยาบาล ผู้ป่วยมีการแลกเปลี่ยนก๊าซและการกำซาบออกซิเจนที่เพียงพอ เกณฑ์การประเมิน หนึ่ง อัตราการหายใจอยู่ในเกณฑ์ปกติ สิบหกถึงยี่สิบสอง ครั้งต่อนาที ค่าออกซิเจน sat อยู่ในเกณฑ์ปกติ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม หายใจสม่ำเสมอไม่เหนื่อยหอบ สี่ ผลเอ็กซเรย์ปกติไม่พบ pulmonary infiltration ห้า ปลายมือปลายเท้าไม่เย็นซีดคล้ำไม่เขียว หก ผลทางห้องปฏิบัติการ serum lactate อยู่ในเกณฑ์ปกติ ศูนย์จุดห้าถึงสองจุดศูนย์ มิลลิโมล per ลิตร กิจกรรมการพยาบาล หนึ่ง ประเมินเสียงหายใจทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเพื่อฟังเสียงปอด ถ้าได้ยินเสียง wheezing หรือเสียง crepitation มักเกิดจากเสมหะหรือน้ำในปอด ดูดเสมหะเมื่อมีเสมหะโดยใช้เทคนิคปลอดเชื้อ sterile technique สังเกตสีกลิ่นและลักษณะของเสมหะทุกครั้งที่ทำการดูด หากมีปริมาณมากอาจจะสื่อถึงภาวะน้ำเกิน แต่ถ้าสีขุ่นบ่งบอกถึงการเกิดปอดอักเสบจากการใช้เครื่องช่วยหายใจ สอง จัดท่านอนศีรษะสูง สามสิบถึงสี่สิบห้า องศา เพื่อส่งเสริมการขยายตัวของปอดและการแลกเปลี่ยนก๊าซที่ปอด สาม Absolute bed rest เพื่อลดความต้องการใช้ออกซิเจน เปลี่ยนท่านอนทุก สอง ชั่วโมง สี่ ดูแลให้รับออกซิเจนตามแผนการรักษาของแพทย์ ห้า ติดตามผลเอ็กซเรย์ปอดเพื่อประเมินผลและติดตามความก้าวหน้าของการรักษา หก ดูแลผู้ป่วย on endotracheal tube ขนาด เจ็ดจุดห้า fix ยี่สิบสอง เซนติเมตร with ventilator pressure control ventilation mode setting perfusion index สิบสองเปอร์เซ็นต์ respiratory rate สิบหก ครั้งต่อนาที positive end expiratory pressure ห้า ซี เอ็ม เอช ทู โอ dissolved oxygen ศูนย์จุดสาม ตามแผนการรักษาของแพทย์ และตรวจสอบการมีภาวะพร่องออกซิเจนหรือความผิดปกติของการไหลเวียนเลือด เช่น ผิวหนังเย็น ชีพจรอ่อน ปลายมือปลายเท้าซีด ตรวจสอบการหายใจ และให้การช่วยหายใจค่ะ เจ็ด ให้ยาเฟนตานิล ห้า ต่อ หนึ่ง ไอ วี drip rate ห้า มิลลิลิตร ต่อชั่วโมง โดยยาเฟนตานิลจะทำให้ผู้ป่วยสงบ ไม่ต่อต้านในการใช้เครื่องช่วยหายใจ ช่วยผู้ป่วยหายใจสัมพันธ์กับเครื่องช่วยหายใจ และลดอาการปวดตามแผนการรักษาของแพทย์ ให้ยาโดมิกุม หนึ่งต่อ หนึ่ง ไอ วี rate ห้า มิลลิลิตร ต่อชั่วโมง ตามแผนการรักษาของแพทย์ แปด ดูแลท่อช่วยหายใจให้อยู่ตำแหน่งที่เหมาะสม สายไม่หักพับงอ ไม่เลื่อนหลุด เก้า ตรวจลักษณะการหายใจ อาการหอบเหนื่อย ปลายมือเท้าเขียวคล้ำ หายใจสัมพันธ์กับเครื่องช่วยหายใจ สิบ ติดตามผลตรวจ arterial blood gas เพื่อเฝ้าระวังระดับออกซิเจนและภาวะกดดังการหายใจเมื่อมีคำสั่งของแพทย์ ต่อไปจะไปที่หลอดเลือดกันเลยนะคะ
ร่างกายจะมีการหลั่งไซโตไคน์ต่างๆ หลอดเลือดขยายตัว เกิดช่องว่างระหว่างหลอดเลือด เกิดการรั่วของสารน้ำและโปรตีนออกนอกหลอดเลือด น้ำในหลอดเลือดลดลง แรงต้านในหลอดเลือดลดลง cardiac output ลดลง ความดันโลหิตต่ำลง ทำลายผนังของหลอดเลือด ผนังหลอดเลือดได้รับบาดเจ็บ ร่างกายจะมีการกระตุ้น complement ต่างๆ เพิ่มการหลั่ง ซี ไฟว์ เอ และ ซี ทรี เอ ทำให้เกิดลิ่มเลือดเล็กๆ ประกอบกับระบบการแข็งตัวของเลือดและการละลายลิ่มเลือดเสียไป จึงทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดกระจายทั่วร่างกาย ทำให้หลอดเลือดเล็กๆ อุดตัน เกิดเป็นเนื้อเยื่อขาดเลือด สารอาหารและออกซิเจน จึงเกิดภาวะ septic shock เข้าสู่ข้อวินิจฉัยการพยาบาลข้อที่ สอง ข้อมูลสนับสนุน Subjective Data หายใจเหนื่อยมาก หนึ่ง วันก่อนมาโรงพยาบาล Objective Data Vital Sign Respiratory สี่สิบแปด times per minute Pulse rate หนึ่งร้อยห้าสิบ beat per min Blood pressure หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แปดสิบสาม มิลลิเมตรประหลอด Oxygen saturation แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Body temp สามสิบเก้าจุดห้า องศาเซลเซียส แมป แปดสิบหก มิลลิเมตรประหลอด ปลายมือปลายเท้าเย็น ชีพจรเบา เร็ว ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ Leptospira ไอ จี เอ็ม Positive White blood cell หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย เซลล์ต่อไมโครลิตร Neutrophil เก้าสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Lymphocyte หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ Serum lactate สี่จุดเก้า มิลลิโมลต่อลิตร Hematocrit สามสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ข้อวินิจฉัยการพยาบาลที่ สอง การกำซาบออกซิเจนของเซลล์และเนื้อเยื่อลดลง เนื่องจากมีภาวะช็อกจากการติดเชื้อ เป้าหมายการพยาบาล ไม่เกิดภาวะช็อกจากการติดเชื้อ เกณฑ์การประเมินผล หนึ่ง แมปมากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบห้า มิลลิเมตรประหลอด สอง Vital sign อยู่ในเกณฑ์ปกติ Respiratory สิบหกถึงยี่สิบสอง ครั้งต่อนาที Pulse rate หกสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที Blood pressure หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ มิลลิเมตรประหลอด Oxygen saturation เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ Body temp สามสิบหกจุดห้าถึงสามสิบเจ็ดจุดสี่ องศาเซลเซียส Urine output ศูนย์จุดห้าถึงหนึ่ง ซีซี per kilo per hour สี่ ปลายมือปลายเท้าอุ่น ไม่มีอาการเย็น ซีด ห้า Glasgow Coma Score มากกว่าหรือเท่ากับ สิบสาม คะแนน หก ผลทางห้องปฏิบัติการ serum lactate อยู่ในเกณฑ์ปกติ ศูนย์จุดห้าถึงสองจุดศูนย์ มิลลิโมลต่อลิตร
กิจกรรมการพยาบาล หนึ่ง ประเมินอาการและการแสดงของภาวะช็อก ตรวจวัดสัญญาณชีพทุก สิบถึงสิบห้า นาที Monitor Respiratory อี ซี จี เอส พี โอ ทู อย่างต่อเนื่อง ประเมินระดับความรู้สึกตัวทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง และประเมิน Capillary Refill และดูแลผู้ป่วยตามหลัก Hour One Bundle เพื่อลดอัตราการเสียชีวิต เฝ้าระวังติดตามภาวะช็อก และประเมินระดับความรู้สึกตัว สอง ดูแลให้ได้รับสารน้ำตามแผนการรักษา ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ Normal Saline ไอ วี Load หนึ่งพัน มิลลิลิตร Then ไอ วี Drip หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร per hour เพื่อเพิ่มปริมาณสารน้ำในหลอดเลือด เพิ่ม preload ทำให้การบีบตัวของหัวใจดีขึ้น ปริมาณเลือดจากหัวใจต่อนาทีเพิ่มขึ้น สาม ดูแลให้ได้รับยากระตุ้นการบีบตัวของหลอดเลือด Levophed สี่ มิลลิกรัม บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ Dextrose in water หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ไอ วี Drip แปด มิลลิลิตร per hour ตามแผนการรักษาของแพทย์ ติดตามค่าระดับความดันโลหิต Keep MAP มากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบห้า มิลลิเมตรประหลอด เพื่อให้หลอดเลือดหดตัวและเพิ่มแรงดันในหลอดเลือด สี่ ดูแลให้ยาปฏิชีวนะ meropenem หนึ่ง กรัม ไอ วี ทุก แปด ชั่วโมง อะซิโทรไมซิน ห้าร้อย มิลลิกรัม ไอ วี โอ ดี คูณ ห้า day ตามแผนการรักษาของแพทย์เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับยาปฏิชีวนะตามแผนการรักษาและรักษาการติดเชื้อ ห้า ติดตาม urine output หากออกน้อยกว่า ศูนย์จุดห้า ซีซี per kilo per hour ให้ notify แพทย์เพื่อประเมินการทำงานของไต หก ดูแลวัด ซี วี พี หก เซนติเมตรน้ำ เพื่อประเมินการไหลเวียนเลือดกลับเข้าสู่หัวใจ เจ็ด ดูแลสาย central line ให้ปลอดเชื้ออยู่เสมอ และเก็บสายให้เรียบร้อย ไม่พันกันและไม่ดึงรั้งกับอุปกรณ์อื่น เฝ้าระวังและดูแลไม่ให้มีฟองอากาศหรือลิ่มเลือดในสาย ตรวจสอบข้อต่อให้แน่นและดูแลสายไม่ให้หักพับงอ เพื่อป้องกันภาวะแทรกซ้อนรุนแรง เช่น ลิ่มเลือดอุดตัน และป้องกันการติดเชื้อ การอุดตัน และการหลุดเลื่อนของสาย แปด จัดท่าให้ผู้ป่วยอยู่ในท่าศีรษะต่ำ ยกปลายเท้าสูงเพื่อให้การไหลเวียนของเลือดกลับสู่หัวใจมากขึ้น เก้า เฝ้าระวังและประเมินความเสี่ยงต่อการเกิด Vital Organ Failure โดยใช้เครื่องมือ Q SOFA Score SOFA Score เอส โอ เอส Score MELD Score โดยประเมินทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง สิบ เช็ดตัวลดไข้เมื่อมีอุณหภูมิร่างกายมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศา เพื่อช่วยลดอุณหภูมิร่างกายและให้ผู้ป่วยสุขสบายมากขึ้น สิบเอ็ด เจาะเลือดส่งตรวจและติดตามผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ เพื่อประเมินการติดเชื้ออย่างต่อเนื่อง ได้แก่ผลการตรวจ ซี บี ซี และค่าซีรั่มแลคเตตทุก หก ชั่วโมงตามแผนการรักษา เพื่อติดตามผลการรักษาและติดตามภาวะพร่องออกซิเจน ต่อไปนะคะ เราจะมาดูการประเมินความเสี่ยง organ failure โดย Q SOFA SOFA แล้วก็ เอส โอ เอส Score แล้วก็ MELD Score นะคะ Q SOFA นะคะ เป็นแบบประเมินลักษณะทางคลินิกอย่างรวดเร็วค่ะ หากมีข้อใดข้อหนึ่งแสดงว่ามีความผิดปกติของร่างกาย แต่ยังไม่มีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดนะคะ ถ้าพบมากกว่าหรือเท่ากับ สอง ข้อ หมายถึงมีภาวะ sepsis ค่ะ ซึ่งแปลผลนะคะ ในเคสเรามากกว่าหรือเท่ากับ สอง นะคะ สงสัยภาวะ sepsis ให้ประเมิน SOFA score ต่อค่ะ SOFA score นะคะ เป็นการประเมินการทำหน้าที่ของร่างกาย ที่มีความล้มเหลวในแต่ละระบบ ซึ่งมีคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ สอง คะแนนผู้ป่วยควรได้รับการตรวจเพิ่มเติมค่ะ เนื่องจากมีความเสี่ยงในการทำหน้าที่ของร่างกายบกพร่อง และมีความเสี่ยงในการเจ็บป่วยหรือเสียชีวิตค่ะ ซึ่งในเคสของเรานะคะ แปลผลได้ ห้า คะแนนนะคะ ถ้ามีมากกว่าหรือเท่ากับ สอง เท่ากับมีภาวะ sepsis นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการประเมินผู้ป่วยที่อยู่ในภาวะวิกฤตนะคะ ซึ่งแบบประเมิน MELD นะคะ เป็นการเฝ้าระวังอาการการเปลี่ยนแปลงของผู้ป่วย ตามระดับความรุนแรงแต่ละข้อมีการแบ่งช่วงคะแนนเป็น ศูนย์ถึงสาม หากมีคะแนนมากกว่าหรือเท่ากับ สี่ คะแนน ถือว่าผู้ป่วยเข้าสู่ภาวะวิกฤต และเสี่ยงต่อการเสียชีวิตค่ะ ซึ่งจากเคสนะคะ เรารวมได้ทั้งหมด เก้า คะแนนนะคะ ซึ่งถ้าหากได้รับการรักษาหรือการพยาบาลที่ไม่ทันนะคะ ก็อาจจะส่งผลให้ผู้ป่วยเสียชีวิต หรือว่าเข้าสู่ภาวะวิกฤตได้ค่ะ ต่อไปเป็น เอส โอ เอส Score นะคะ เอส โอ เอส Score เป็นการประเมินสัญญาณเตือนก่อนเข้าสู่ภาวะวิกฤตนะคะ ถ้ามีมากกว่า หรือเท่ากับ สี่ คะแนนนะคะ หมายถึงผู้ป่วยเข้าสู่ภาวะวิกฤตแล้วค่ะ อันนี้ เอส โอ เอส ของเรานะคะ รวมคะแนนมาได้ เจ็ด คะแนน เท่ากับว่าผู้ป่วยของเรานะคะ มีความเสี่ยงเข้าสู่วิกฤตค่ะ ถ้าหากได้รับการรักษาหรือว่าการพยาบาลที่ไม่ทันท่วงทีนะคะ ก็อาจจะทำให้ผู้ป่วยเสี่ยงต่อการเสียชีวิตได้ค่ะ
เคสนะคะ A K I Acute Kidney Injury ภาวะไตเสียหายเฉียบพลัน ภาวะที่ไตทำงานลดลง เกิดขึ้นในเวลารวดเร็ว และอาจเกิดขึ้นระยะเวลาเป็นชั่วโมงหรือสัปดาห์
และเมื่อเชื้อมาที่ไตนะคะ จะทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลัน acute kidney injury ค่ะ ไตถูกทำลาย kidney damage ทำให้ไตสูญเสียหน้าที่ เกิดภาวะของเสียคั่ง uremia คือไตไม่สามารถขับของเสียจากการเผาผลาญออกได้ ทำให้ระดับ B U N และครีเอตินินในเลือดสูงขึ้น ขับน้ำออกได้น้อย ทำให้เกิดภาวะน้ำเกิน volume overload การแลกเปลี่ยนออกซิเจนบกพร่อง พร่องออกซิเจน orthopnea การรักษาสมดุลของน้ำอิเล็กโทรไลต์และกรดด่าง ไตจะขับไฮโดรเจนออกมามากขึ้น และเก็บไบคาร์บอเนตไว้เพื่อชดเชยภาวะกรดในระบบทางเดินหายใจ สร้างกรดคาร์บอนิก กรดคาร์บอนิกสลายเป็นไฮโดรเจนและไบคาร์บอเนต ระดับคาร์บอนไดออกไซด์ในร่างกายเพิ่มมากขึ้น ทำให้เกิดภาวะเลือดเป็นกรดจากการเผาผลาญ metabolic acidosis โดยจะแบ่งออกได้เป็น Pre-renal cause เกิดโดย septic shock คือภาวะไตวายเฉียบพลันที่เกิดจากการที่เลือดมาเลี้ยงไตน้อยลง Intrinsic renal cause เกิดจากเชื้อเลปโตสไปราคือภาวะไตวายเฉียบพลันที่เกิดจากความผิดปกติของตัวไตเอง แบ่งได้เป็น สี่ กลุ่มใหญ่ๆ ตามตำแหน่งพยาธิสภาพที่เกิดขึ้นในไต คือ renal vascular disorder glomerulonephritis interstitial nephritis และ acute tubular necrosis จึงนำมาสู่ข้อวินิจฉัยการพยาบาลข้อที่ สาม ข้อมูลสนับสนุน Subjective Data ไม่มี Objective Data ปัสสาวะออกน้อย ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ B U N สามสิบเก้า มิลลิกรัม per เดซิลิตร วันที่ สิบสาม เดือน สาม หกแปด ครีเอตินิน หนึ่งจุดเก้าเจ็ด มิลลิกรัม per เดซิลิตร วันที่ สิบสอง เดือน สาม หกแปด ครีเอตินิน สองจุดห้าสี่ มิลลิกรัม per เดซิลิตร วันที่ สิบสาม เดือน สาม หกแปด ประสิทธิภาพการขับของเสียลดลง เนื่องจากมีภาวะไตวายเฉียบพลัน เป้าหมายการพยาบาล ช่วยฟื้นฟูการทำงานของไต และรักษาสมดุลของสารน้ำอิเล็กโทรไลต์ เกณฑ์การประเมินผล หนึ่ง ผู้ป่วยไม่มีภาวะ uremia ผลการตรวจ Renal Function Test อยู่ในเกณฑ์ปกติ ค่า B U N แปดถึงยี่สิบ มิลลิกรัม per เดซิลิตร ครีเอตินิน ศูนย์จุดเจ็ดสอง ถึง หนึ่งจุดหนึ่งแปด มิลลิกรัม per เดซิลิตร สอง พยาธิสภาพไตวายเฉียบพลันดีขึ้น เป็น Diuretic Phase และ Recovery Phase โดยดูจากปริมาณปัสสาวะออกไม่น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร per น้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม per ชั่วโมง กิจกรรมการพยาบาล หนึ่ง สังเกตอาการของภาวะของเสียคั่ง เช่น ปัสสาวะออกน้อย เบื่ออาหาร คลื่นไส้ อาเจียน บวม อ่อนเพลีย หอบ เหนื่อย เพื่อประเมินความรุนแรงของภาวะไตวาย และรายงานแพทย์เพื่อปรับแผนการรักษาของแพทย์ สอง วัดสัญญาณชีพทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง ในผู้ป่วยที่มีสัญญาณชีพไม่ปกติ หรือทุก สามสิบ นาที หากอาการหอบมากเพื่อตรวจสอบความคงที่ของระบบไหลเวียนโลหิต สาม ดูแลให้สารน้ำ โหลด ศูนย์จุดเก้า normal saline หนึ่งพัน มิลลิลิตร then I V rate หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร per hour ตามแผนการรักษาของแพทย์เพื่อลดภาวะขาดน้ำ สี่ บันทึกปริมาณน้ำเข้าออกของร่างกาย I O balance ทุก สอง ชั่วโมง โดยพยายามให้ปริมาณปัสสาวะมากกว่า หนึ่งร้อย มิลลิลิตร เพื่อประเมินสมดุลน้ำในร่างกาย และติดตามประสิทธิภาพการทำงานของไต ห้า ติดตามผลทางห้องปฏิบัติการ ค่าการทำงานของไตได้แก่ B U N ครีเอตินิน เพื่อติดตามพัฒนาการของภาวะ A K I และประเมินความจำเป็นในการฟอกไต หก อธิบายสาเหตุของโรคและแนวทางปฏิบัติตัว เช่น การจำกัดน้ำและเกลือ เพื่อให้ผู้ป่วยและญาติร่วมมือในการป้องกันการกลับมาเป็นซ้ำ
เมื่อเชื้อเข้าสู่ตับ การอักเสบของหลอดเลือดฝอยในตับ สารน้ำรั่วซึม เซลล์ตับบวมน้ำ บวมไปเบียด bile canaliculi เกิด cholestasis น้ำดีคั่ง conjugate บิลิรูบินระบายออกไม่ได้ เกิดดีซ่าน jaundice จึงทำให้เกิดข้อวินิจฉัยที่ สี่ มีภาวะบิลิรูบินคั่งเนื่องจากการทำงานของเซลล์ตับผิดปกติ ข้อมูลสนับสนุนนะคะ Subjective ไม่มี Objective การตรวจร่างกายพบตัวเหลืองตาเหลือง ผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการ Total Bilirubin สองจุดเจ็ดแปด มิลลิกรัม per เดซิลิตรสูงขึ้น Direct Bilirubin ศูนย์จุดเก้าสี่ มิลลิกรัม per เดซิลิตรสูง เอส จี โอ ที ห้าสิบ unit per ลิตรสูง เอ แอล พี หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด unit per ลิตรสูง Total Protein ห้าจุดหนึ่ง กรัม per เดซิลิตรต่ำลง เป้าหมายการพยาบาล ค่าบิลิรูบินในร่างกายลดลง เกณฑ์การประเมิน ค่าบิลิรูบินอยู่ในเกณฑ์ปกติ Direct Bilirubin ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสาม กรัม per เดซิลิตร Total Bilirubin ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งจุดสอง กรัม per เดซิลิตร สอง ผู้ป่วยไม่มีอาการตัวเหลืองตาเหลือง กิจกรรมการพยาบาล หนึ่ง ประเมินภาวะดีซ่านจากน้ำดีคั่ง ได้แก่ ตัวเหลืองตาเหลือง ปัสสาวะสีเข้ม อุจจาระสีซีด อาการคัน เพื่อประเมินความรุนแรงของภาวะดีซ่าน สอง ดูแลให้สารน้ำ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ normal saline หนึ่งพัน ไอ วี rate หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร per hour เพื่อขับบิลิรูบินออกจากทางปัสสาวะ สาม แนะนำไม่ให้เกาเพื่อป้องกันการระคายเคือง อาบน้ำใช้สบู่อ่อนหรืองดการฟอกสบู่ เพื่อป้องกันผิวแห้ง ใช้ความเย็นประคบเพื่อลดอาการคัน สี่ ติดตามผลทางห้องปฏิบัติการ Total Bilirubin Direct Bilirubin เพื่อประเมินความรุนแรงของดีซ่านและการตอบสนองต่อการรักษา
จากประวัติอาการแรกรับผู้ป่วยปฏิเสธใส่ท่อช่วยหายใจ ต่อมาวันที่ สิบสาม มีนา ผู้ป่วยยินยอมใส่ท่อช่วยหายใจ แพทย์ใส่ อี ที ที Tube with Ventilator ย้ายไป เอ็ม ไอ ซี ยู
จึงได้ข้อวินิจฉัยการพยาบาลที่ห้า
ข้อมูลสนับสนุน S ไม่มี O ผู้ป่วยปฏิเสธการใส่ท่อช่วยหายใจ แพทย์ใส่ อี ที ที Tube Ventilator วันที่ สิบสาม ถูกย้ายจากหอผู้ป่วยอายุรกรรมชายไป เอ็ม ไอ ซี ยู ผู้ป่วยและญาติมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับโรคและแผนการรักษา เป้าหมายการพยาบาล ผู้ป่วยและญาติมีความวิตกกังวลลดลง และมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคมากขึ้น เกณฑ์การประเมินผล หนึ่ง เมื่อถามตอบเกี่ยวกับโรคเลปโตสไปโรซิส การป้องกันโรคของผู้ป่วยและญาติตอบได้ถูกต้อง สอง ผู้ป่วยและญาติปฏิบัติตัวได้ถูกต้องเมื่อมีความรู้ความเข้าใจเลปโตสไปโรซิส กิจกรรมการพยาบาล หนึ่ง ประเมินความวิตกกังวลของญาติและผู้ป่วยเพื่อเตรียมความพร้อมทางด้านจิตใจ สอง แนะนำญาติให้รู้แนวทางการดูแลผู้ป่วย และป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อเลปโตสไปโรซิสเพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อ สาม แนะนำความรู้เกี่ยวกับโรคสไปโรซิส การแพร่กระจายเชื้อ การดูแลตนเองเพื่อให้ผู้ป่วยได้ดูแลตนเองได้อย่างถูกต้อง เพื่อให้ผู้ป่วยสามารถดูแลตัวเองได้ ลดการกลับมาเป็นซ้ำและการแพร่กระจาย สี่ ให้ข้อมูลแก่ผู้ป่วยและญาติเป็นระยะระยะอย่างเพียงพอ เพื่อให้เกิดความเข้าใจเกี่ยวกับการเจ็บป่วย และให้ความร่วมมือตามแผนการพยาบาล ห้า ส่งเสริมให้ผู้ป่วยได้ทำกิจกรรมต่างๆด้วยตนเอง แนะนำให้หลีกเลี่ยงการไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ก่อให้เกิดโรค เช่น น้ำท่วมขัง ดินโคลน หรือน้ำท่วมเป็นเวลานานๆ หก แนะนำให้สังเกตอาการของโรคเลปโตสไปโรซิส เช่น ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อ มีไข้สูง หนาวสั่น ปวดศีรษะอย่างรุนแรง เพื่อเฝ้าระวังอาการรุนแรงและรายงานได้ทันที
จากประวัตินะคะ ผู้ป่วยมีอาชีพปลูกผักขายค่ะ จึงทำให้เกิดข้อวินิจฉัยข้อที่ หก เสี่ยงต่อการกลับมาเป็นซ้ำ เนื่องจากประกอบอาชีพที่มีปัจจัยเสี่ยงค่ะ ข้อมูลสนับสนุนนะคะ Subjective Data ผู้ป่วยมีอาชีพปลูกผักขายค่ะ Objective Data นะคะ เคยมีประวัติป่วยเป็นโรคฉี่หนู Leptospirosis อาศัยหรือทำงานในพื้นที่น้ำขังแฉะหรือทำนาค่ะ เป้าหมายการพยาบาลนะคะ ผู้ป่วยจะไม่ติดเชื้อ Leptospirosis ซ้ำในระยะเวลา สาม เดือนค่ะ เกณฑ์การประเมินผลนะคะ หนึ่ง ผู้ป่วยสามารถอธิบายพฤติกรรมเสี่ยงในสิ่งแวดล้อมเดิมของตนเองได้อย่างชัดเจนค่ะ และเข้าใจว่าพฤติกรรมใดควรหลีกเลี่ยง เช่น การลุยน้ำ การเดินเท้าเปล่าในพื้นที่ชื้น ได้ สาม ใน ห้า ข้อค่ะ สอง นะคะ ผู้ป่วยสามารถบอกวิธีการป้องกันตนเองได้อย่างถูกต้องค่ะ เช่น การสวมรองเท้าบูท ถุงมือ การล้างมือ และอาบน้ำหลังจากทำงานในพื้นที่เสี่ยงค่ะ สาม นะคะ ไม่มีอาการของโรคกลับมาอีก ภายในเวลาติดตาม เช่น หนึ่ง เดือนหลังจำหน่าย และผู้ป่วยนัดตรวจสุขภาพตามกำหนดค่ะ กิจกรรมการพยาบาลนะคะ หนึ่ง ประเมินความรู้ผู้ป่วยเกี่ยวกับโรคที่เป็น เพื่อให้ทราบระดับความรู้ความเข้าใจ และวางแผนการพยาบาลได้อย่างเหมาะสมค่ะ สอง อธิบายให้ความรู้เกี่ยวกับโรคฉี่หนู Leptospirosis เชื้ออยู่ในปัสสาวะสัตว์ เช่น หนู หมู หรือว่าวัว เพื่อหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงการสัมผัสน้ำหรือดินที่อาจปนเปื้อน เพื่อลดโอกาสสัมผัสเชื้อในสิ่งแวดล้อมค่ะ สาม นะคะ แนะนำการใช้เครื่องป้องกันค่ะ เช่น ถุงมือ รองเท้ายาง หากทำงานเกี่ยวกับน้ำหรือสัตว์ค่ะ
สี่ ให้คำแนะนำตามหลัก D Method D Method Diagnosis อธิบายเกี่ยวกับโรค Leptospirosis เป็นโรคติดเชื้อจากแบคทีเรีย Leptospira species pluralis ซึ่งสามารถพบได้ในสัตว์ฟันแทะ โดยเฉพาะหนูและสัตว์เลี้ยงอื่นๆ แพร่เชื้อสู่คนผ่านการสัมผัสกับน้ำ ดิน โคลน ที่ปนเปื้อนปัสสาวะสัตว์ติดเชื้อ หรือผ่านผิวหนังที่มีบาดแผล หรือเยื่อบุผิวหนังที่มีแผล เยื่อบุตา เยื่อบุในปาก การกลืนน้ำที่ปนเปื้อน M Medication การรับประทานยา หนึ่ง ให้คำแนะนำผู้ป่วยและญาติถึงความจำเป็นที่ต้องรับการรักษาด้วยยาฆ่าเชื้ออย่างต่อเนื่อง ในโรงพยาบาลชุมชนใกล้บ้าน สอง การสังเกตอาการข้างเคียงของยา หากพบภาวะผิดปกติให้รีบแจ้งพยาบาลและแพทย์ทันที E Environment แนะนำถึงการจัดการสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม หนึ่ง ให้ข้อมูลเกี่ยวกับจัดสิ่งแวดล้อมที่บ้านให้เหมาะสมสะอาด อากาศถ่ายเท สอง แนะนำให้ผู้ป่วยหลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำหรือแช่น้ำในพื้นที่เสี่ยงโดยไม่มีรองเท้าบูท T Treatment การปฏิบัติตามแผนการรักษาพยาบาล แนะนำให้สังเกตอาการแทรกซ้อน เช่น ไข้สูง ปวดกล้ามเนื้อ ปัสสาวะออกน้อย ตัวเหลืองตาเหลือง หากมีอาการแทรกซ้อนหลังกลับบ้าน แนะนำให้รีบพบแพทย์ Health การดูแลสุขภาพ หนึ่ง แนะนำการดูแลตนเองเกี่ยวกับการรับประทานยา และการรับยาฆ่าเชื้อให้ครบ และการสังเกตอาการแพ้ยา สอง แนะนำเกี่ยวกับการป้องกัน เช่น การไม่เดินเท้าเปล่า และการล้างมือก่อนรับประทานอาหาร สาม แนะนำเกี่ยวกับการป้องกันการอยู่ในพื้นดินและน้ำ เสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคฉี่หนู แนะนำการป้องกัน สวมรองเท้าบูทกันน้ำเมื่อลงน้ำหรือลุยโคลน หลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำท่วมขังหรือน้ำจากแหล่งไม่สะอาด แนะนำใส่ถุงมือก่อนทำกิจกรรมที่ต้องสัมผัสดินและน้ำ และล้างมือก่อนรับประทานอาหาร O Outpatient การมาตรวจตามแพทย์นัด หนึ่ง แนะนำให้ผู้ป่วยติดตามวันเวลาที่แพทย์นัด โดยอธิบายถึงความจำเป็นที่ต้องติดตามการรักษา สอง แนะนำผู้ป่วยแจ้งพยาบาลและแพทย์ในโรงพยาบาลชุมชนทันทีที่เกิดกรณีฉุกเฉิน เช่น ปัสสาวะออกน้อยลง มีอาการบวม มีอาการหอบเหนื่อย เป็นต้น D Diet การรับประทานอาหาร อธิบายเหตุผลและความจำเป็นของการรับประทานอาหารที่เหมาะสม และรับประทานอาหารให้เป็นเวลา และเพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ห้า ประเมินหลังให้ความรู้ ผู้ป่วยมีความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีดูแลตนเองมากขึ้น โดยถามคำถาม หรือให้ผู้ป่วยอธิบายเกี่ยวกับวิธีการดูแลตนเอง เพื่อประเมินความรู้ของผู้ป่วยหลังจากได้รับคำแนะนำ
The empirical broad-spectrum antibiotic should be administered within the first hour. However, timing is controversial since it has not been established by evidence-based protocols. Covering most pathogens with multidrug regimen is important to ensure sufficient coverage. The initial choice should be based on individual factors affecting antibiotic effectiveness, such as patient age, source of infection, previous antibiotic use, comorbidities, multidrug resistant organisms, the severity of the septic shock, and patient immunity.
Vocabulary คำศัพท์ที่ หนึ่ง Leptospirosis โรคฉี่หนู สอง Leptospira interrogans เชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดโรค Leptospirosis สาม Zoonotic โรคติดต่อจากสัตว์สู่คน สี่ Subconjunctival hemorrhage ภาวะเลือดออกใต้เยื่อบุตา ห้า Acute kidney injury ภาวะไตเสียหายเฉียบพลัน หก Pulmonary infiltration ภาวะที่เนื้อเยื่อปอดมีความผิดปกติ และปรากฏเป็นจุด หรือบริเวณที่ทึบแสงบนภาพรังสีทรวงอก เจ็ด Septic shock ภาวะช็อกจากการติดเชื้อในกระแสเลือด แปด Serum lactate ปริมาณของสารเลคเตตที่อยู่ในกระแสเลือด เป็นการเจาะเลือดเพื่อบ่งบอกถึงเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายขาดออกซิเจน เก้า Disseminated intravascular coagulation ภาวะลิ่มเลือดแพร่กระจายในหลอดเลือด สิบ Acute respiratory distress syndrome ภาวะหายใจล้มเหลวเฉียบพลัน
In leptospirosis, when the pathogen enters the bloodstream and leads to septicemia, it disseminates to various organs, impairing their functions. This results in cellular hypoxia and may progress to septic shock if not properly treated, posing a significant risk to life. Patients with septicemia are evaluated using assessment tools such as the Systemic Inflammatory Response Syndrome, Quick Sequential Septic-Related Organ Failure Assessment, Sequential Septic-Related Organ Failure Assessment Score, Modified Early Warning Score, and Septic Observation Score. Early management with the Advanced Bundle is essential to reduce mortality in patients with bloodstream infections.